โอ้โห
ค่ะ
สวยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
วันนี้คอนเสิร์ตอะไรนะ
AIS One-2-Call Present ค่ะ Kamikaze the 5th Destiny Concert ค่ะ
โอ้โหชื่อคอนเสิร์ตเนี่ยนะครับต้องมันมากๆเพราะว่าตอนนี้บรรยากาศเนี่ยแฟนคลับแล้วก็ศิลปินนะครับเตรียมตัวอยู่หลังเวทีแล้วนะครับเราอยากจะมารู้กันแล้วนะครับว่าอยากรวมหมู่เนี่ยอยากจะรวมหมู่มันกับ
ใช่เลย
Kamikaze คนไหนมากที่สุดไปดูกันเลย
Let's go.
ตอนนี้ครับอยู่กับไทม์ไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีครับ
เดี๋ยวต้องขอถามกันเลยนะคะว่า
ครับ
ในงานคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยมีความพิเศษอะไรบ้างคะ
โอ้โห บอกง่ายๆเลยนะฮะ featuring กันกระจายครับผม
โอ้โห
featuring กันกระจาย
พูดถึงกลุ่ม Kamikaze ครบรอบ5 ปีปุ๊บถ้าเกิดว่าอยากจะรวมกลุ่มแบบมันๆแบบหนึ่งใน Kamikaze ไทม์ไทยอยากจะรวมหมู่มันกับใครมากที่สุด
ใครใช่
XIS ครับ
อยากจะรวมหมู่มันกับเขาต้องร้องเพลงเขาได้
ครับ ฉันไม่ได้อกหัก เธอแค่รักคนอื่น
นี่ขอบคุณไทม์ไทยครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนะ
ะ สวัสดีค่ะ
เจอแล้วครับกลุ่มแฟนคลับกลุ่มแรกนะครับถามเลยว่าถ้าเกิดว่าอยากจะรวมหมู่มันกับศิลปิน Kamikaze อยากจะรวมหมู่มันกับใคร
พี่เนโกะจำค่ะเนโกะจำท่าเต้นมันๆทำได้ไหมคะ
ในกดจำ
สอนพี่หน่อยได้ปะ
ดีโมวเจค่ะ
แรสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ คอนเสิร์ต Kamikaze ครั้งนี้ถ้าให้เข้าสโลแกนรวมกันเราอยู่รวมหมู่เรามันเนี่ยเราจะรวมหมู่กับศิลปินคนไหนมากที่สุด
นี้เลยหวาย
หวาย
วาย
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ต้องมีอะไรมาโชว์
3 2 1
ไป
รักฉันทำไม รักฉันทำไม เธอไม่ชอบอะไรอะไรในตัวฉันเลย
โอ้โห
ห่างกันสักพักห่างกันสักพักว่าจะเวลาคนอื่นมากกว่า
มันกับหวายค่ะ
มันกับวาย
โอ้ยหวาย
ใช่ค่ะ
หวายแบบนี้วันนี้มีเตรียมโชว์อะไรมาไหม
เตรียมมา
อะไรเอ่ยร้องหรือเต้น
อาจจะแบบร้องด้วยแล้วก็แบบท้าทายพอต้องแบบว่า
อ้าว พอต้องอย่างนี้ใช่ปะ
ค่ะ
ได้อยู่นะ
แต่คนนั้นหล่อจังเลย
ฝรั่งใช่ไหมเขามองเธออยู่เร็วเอา
แก
Welcome to Thailand
อย่าเอาตัดใจไม่ลงดีกว่า
3 2 1
1 2 3ตัดใจไม่ลงและคงไม่ยอม
สองสาม โอ้ย
แล้วใครจะยอม
ตอนนี้เราอยู่กับเฟย์ฟางแก้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยวงเฟย์ฟางแก้วเนี่ยเตรียมอะไรพิเศษพิเศษบนเวทีคอนเสิร์ตบ้างคะ
รับรองว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ถ้าเกิดว่าจะให้รวมหมู่มันกับกลุ่มเพื่อนชาวแก๊ง Kamikaze อยากจะรวมหมู่มันกับใคร
ค่ะ
ที่สุดเนี่ยคือต้องรวมตัวกันค่ะ 32คนเลย
ใช่ 32 ชีวิตอย่างที่บอกว่าอะไรนะ
ใช่ค่ะ
รวมกันเราอยู่รวมหมู่เรายิ่งมันนะ
โปรโมเราบัง
โอเคฮะ
เดี๋ยวเราต้องไปติดตามกันบนเวทีคอนเสิร์ตพี่ซี
ใช่เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันดีกว่าว่าบรรยากาศตรงนี้เป็นยังไงครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ดีเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะเฟย์ฟางแก้วขอบคุณค่ะ
You and I go hard at each other like we
เฟย์ฟางแก้วขอท่ามันๆหน่อย
โปรโมทค่ะ
โฟร์มด
โปรโมทโชว์เลย ใจแฟนไม่รัก
But baby, there you go again, there you go again, making me love you.
สนุกมาก ๆ ครับ กับภาพบรรยากาศคึกคักมาก ๆ กับบรรดาแฟนคลับ แล้วก็ศิลปินที่ขนกันเข้ามาแบบว่าในงานครบรอบ 5 ปีของ Kamikaze นะฮะ
ถูกต้องค่ะ
กับคอนเสิร์ตนี้เลยครับ AIS One-2-Call Present Kamikaze The Fifth Destiny Concert ไปดูคอนเสิร์ตของจริงข้างในดีกว่า
จริงเหรอคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาพร้อมแล้วประตูเปิดแล้ว แล้วครั้งหน้าห้ามพลาดครับกับ Entertainment นะฮะ จะพาไปดูอะไรต้องมาอัปเดตกันต่อด้วยละกันวันนี้เดี๋ยวบิวกับซีขอไปดูข้างในก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ